สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันครบรอบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีของการก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมา ปัจจุบันเราเรียกว่ากรุงเทพมหานครนะครับ ชื่อเต็มๆเนี่ยคือกรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทราอยุธยามหาดิลกภพ นพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมสิทธิ์ สำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนของทุกปีเนี่ยนะครับ เป็นวันที่พวกเราต้องน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีที่ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ และเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีที่ได้ทรงนำพาและพัฒนาประเทศ ให้เป็นปึกแผ่นและมีความเจริญรุ่งเรืองมาครบรอบ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนะครับ รวมทั้งเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ร่วมรำลึกเรียนรู้ประวัติศาสตร์และความเป็นมาของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ด้วยนะครับ